สวัสดีชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะธาตุดินได้แก่ราศี พฤษภนะคะ ราศี พฤษภกันมังกรเนาะสามราศีนี้จะรวมอยู่ในธาตุดินนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงปักนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราค่ะ มาค่ะ มาดูพลังงาน ตัวตนของชาวธาตุดินก่อนนะคะ เป็นอย่างไรนะคะไพ่เป็น Tower นะ Tower King ถือเหรียญ มองว่า จะมีคน support คุณนะ ในเรื่องของการงาน การใช้ชีวิตจะมีคน support จะมีคนช่วยเหลือนะคะนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรกับคุณขึ้นก็คือแน่นอนแหละมีมีคนแบบ support คุณนะคะ แล้วในเรื่องของการเงินเนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะดีขึ้นนะคะ ถ้าไม่ดีก็มีโอกาสที่จะดี ถ้าดีอยู่แล้วก็จะดีมากมากยิ่งขึ้นนะคะนะ มีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับงานกับธุรกิจนะคะในช่วงนี้ พลังงานของคุณก็ มีไฟ มีไฟของการสร้างธุรกิจของการทำงานนะคะนะในช่วงนี้ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มั่นคงมากขึ้น เป็นความมั่นคงทางฐานะก็ได้ หรือว่าทางอารมณ์ความรู้สึกของคุณเองนะคะ ที่คุณแบบรู้สึก มั่นคงมากขึ้น นิ่งมากขึ้นนะ มาดูซิความรักเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของธาตุดิน ความรักไพ่เดอะสตาร์ อาจจะมีคนมาง้อคุณนะคะ คือเหมือนกับคนที่มีปัญหากันเนี่ย นะ อาจจะยังไม่จบกันนะ ด้วยพลังงานไพ่ Tower เนาะ เนี่ยยังไม่จบกัน ก็คืออาจจะยังมีการให้โอกาสหรือแบบ มีการเยียวยาความรู้สึก เยียวยาความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังมีความหวังในในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนมาง้อคุณค่ะนะ ไพ่สี่ถ้วยนะ ถ้างอนกันอยู่มีปัญหามีประเด็นกันไป ก็มีโอกาสได้ เปิดใจคุยกันนะคะนะไพ่ Judgment ขึ้นมาก็เป็นพลังงานของการรื้อฟื้นนะคะ สิ่งเก่าๆที่จบกันไปแล้วคนเก่าๆก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนะ พลังงานความรักของคุณ มีการได้ไปต่อกันจริงๆนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณ การหวนคืนของคนเก่าๆของคนที่จบกันไปแล้วนะคะอยากรู้ว่าจบกันจริงๆไหมยังไม่จบกันจริงๆนะคะนะเพราะว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยก็น่าจะยังมีความรู้สึกที่แบบ เอ่อยังไม่ได้หลุดออกจากกันน่ะนะ ยังคงโฟกัสที่กันและกันนะต่อให้มีใครเข้ามาก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับ คนอื่นๆได้นะคะทั้งคุณและเขาเนาะขอดูความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะที่รู้สึกกับ ตัวของ ชาวธาตุดินนะคะเขาเป็นคนทางไกลได้ค่ะนะพลังงานเจอกัน ผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้ด้วยเช่นกันค่ะ คนที่ห่างหายนะคะ คือนกมองว่าพลังงานของเขาอ่ะเขาเหมือนมี การได้คิดได้อยู่กับตัวเองนะคะช่วงเวลาที่เขาได้สงบได้ใช้ความคิดได้ไตร่ตรองนะคะ ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยก็เหมือนกับ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะในในความรู้สึกของเขา เอ่อถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนกมองว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าเขาต้องการคุณเขาปรารถนาคุณนะก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบ ดูเหมือนไม่ ไม่คาดหวังอะไรในความรักหรือตัวเขาเองเนี่ย อาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของความรักนะคะหรือเขา เขาหลีกหนีความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะไพ่ไพ่แปดถ้วยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะความรู้สึกของเขาชัดมากๆนะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะชาวราศีตุลนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการตรวจตรานะรักษากฎหมายรักษาความยุติธรรมนะคะทำงานเกี่ยวกับบัญชีก็ได้หรือว่าเป็น ราชการเนาะทำงานเกี่ยวกับราชการนะ คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็เป็นความรู้สึกที่แบบ คุณน่าดึงดูดใจอะนะ น่าดึงดูดใจดู มีเสน่ห์นะคะที่เขาก็ ไม่สามารถที่จะละสายตาจากคุณได้เนาะก็คือเขาปรารถนาคุณเขาหลงไหลในความเป็นคุณนะคะคุณน่าจะมีความน่ารักมีความ อ่อนหวานมีความเป็นตัวเองนะคะแล้วก็มีความฮอตอยู่ในนั้นด้วยนะคะเป็นคนแซ่บไหมนะ <laughs> มีความร้อนแรงนะคะอืมพลังงานไฟขึ้นมาเต็มเลยนะเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขาอาจจะรู้สึกแบบโอ้ไฟลุกนะคะ นะ เอ่อเขาอยากได้โอกาสจากคุณน่ะเดี๋ยวเขาน่าจะติดต่อมานะคะคนคนนี้เนาะเพื่อที่จะ เคลียร์นะ เป็นการพูดคุยเป็นการปรับความเข้าใจก็ได้นะ อืม พลังงานคทาขึ้นมาเยอะนะคะ ก็คือเขาปรารถนาที่จะมีคุณเนี่ยแหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ ก็คือจะมีคุณเป็นคนรักให้ได้อะนะ นี่ไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ การมาก็คือเป็นการมาที่แบบ เขายอมรับนะคะ ยอมรับว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ยอมรับกับคุณ ยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองนะ ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เป็นการกลับมาที่ความรักของคุณหวานชื่นมากๆนะคะ นกมองว่าคุณมีความเป็นเนื้อคู่นะคะ ความเป็นเนื้อคู่กัน ได้กลับมารักกันนะคะ เป็นความรักที่แบบ หวานมากๆนะ สวีทมากๆนะ ขอดู action ของเขานะคะ action ของเขา คนคนนี้เป็นธาตุลมได้นะคะ เป็นชาวธาตุลมเนาะ เมถุนตุลกุมนะคะ หรือเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้เหมือนกัน คือ action ของเขาเนี่ย ก็คือเขามั่นใจ เห็นไหม เขามั่นใจ เขามุ่งมั่นที่จะพิชิต ความรักครั้งนี้ ความสัมพันธ์นี้นะ พิชิตเลยแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เนี่ย เขาน่าจะแบบชนะความกลัวความเจ็บปวดต่างๆ ที่เขาเคยเผชิญได้นะ ก้าวข้ามผ่านได้นะคะ แล้วก็กล้าที่จะรักมากขึ้น เพราะว่าความน่ารักความอ่อนโยนของคุณนะคะ ที่ดึงดูดใจเขานะ เขาไม่สามารถที่จะต้านทานความรู้สึก ที่เขามีให้กับคุณได้ คุณน่ารักอะนะ แล้วก็ เขาปรารถนาคุณมากๆอะ นกมองว่าเขาจะ เขาจะมีความกล้าหาญมากขึ้นนะ กับความสัมพันธ์นี้ พลังงานชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ก็คุณก็คงจะได้เห็นแหละนะว่าคุณสำคัญ คุณ คุณดึงดูดเขามากแค่ไหนนะคะ แล้วเขาจะ action อย่างชัดเจนนะ คุณมีค่ามีความหมายต่อใจเขานะคะ พลังงานชาวธาตุดินด้วยกันก็ได้นะ พฤษภกันมังกรนะคะ เนี่ย โอ้ การมาที่แบบชัดเจนมาก มีไฟในการที่จะแบบดูแลความสัมพันธ์นี้ มีไฟที่จะแบบ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้มากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ action ของเขาก็คือคุณทั้งคู่เนี่ยนะ เขาก็คงจะชัดเจนนั่นแหละนะคะ เนี่ยไพ่แต่งงานนะคะ ไพ่ของการที่แบบความรักครั้งนี้จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ จะชัดเจนมากขึ้น หรือหมายถึงการ ตกลงปรงใจนะคะ ที่จะ เป็นคู่ชีวิตของกันและกัน หมายถึงการ ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน การแต่งงานนะคะ นะ การมั่นหมาย ก็แล้วแต่บางคู่บางคนไป แต่นกรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาจะทำให้คุณเป็นคนที่โชคดี แล้วก็มีความสุขที่สุดนั่นเองนะ มาดูไพ่สรุปหนึ่งใบนะคะ สำหรับ ความรักของคุณในปักษ์นี้นะ โอ้โห ดูสีไพ่นะคะ โอ้โห อันนี้สับไพ่แล้วนะ ได้ไพ่สองถ้วย แล้วก็ใต้สำรับก็ยังเป็นไพ่เดอะซันอีกนะคะ ใบ ใบเดิมเลยนะ นกมองว่า นั่นแหละ คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะ ต้องใช้คำนี้จริงๆอ่ะ คือหลีกหนีไม่ได้นะคะ เป็นความรักที่แบบว่ายังไงก็ต้อง ต้องมาเจอกัน ยังไงก็ต้องได้อยู่ด้วยกันนะคะ นะ ต้องกลับมาเจอกันนะ ความรักของคุณจะเป็นความรักที่อบอุ่นยั่งยืนนะคะ คนคนนี้แหละนะคะ คือ คู่ชีวิตของคุณนะ เขากลับมาเพื่อรักคุณจริงๆค่ะนะ พลังงานของเนื้อคู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ใครสนใจอยากจะดูเพิ่มเติมนะคะ เป็นพลังงานของคุณเอง คุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจที่อยากจะ เสริมเสน่ห์นะคะ น้ำมันว่านดอกทองก็ติดต่อมาทางช่องทางทางไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นะ มีสองขนาดนะ ก็จะมี ขนาดใหญ่กับขนาดขวดเล็กๆเนาะ แล้วแต่เอาไป เอาไปลองใช้ดูก่อนก็ได้นะคะ เสริมในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็เสน่ห์ในเรื่องของความรักนะคะ เสน่ห์ที่รันจวนใจนะ ใครเห็นใครก็มีความเมตตาเอ็นดูคุณนะคะ มีความอยากจะช่วยเหลือ support คุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเรามีคำพูดที่ดีนะ คำพูดที่ดี คำพูดที่น่ารักอย่างเงี้ย ก็เสริมกันไปใหญ่เลยนะคะ ทุกคนนะ ไม่ใช่ว่ามีน้ำมัน น้ำมันว่านแล้วพูดไม่ดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือไปเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นการ การพูดนะ การพูดที่ดี คำพูดที่น่ารักก็ยังสำคัญนะคะ ทุกคนนะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ